วันนี้มาในธีม
นี่มาในธีมเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะเรามี
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเปิดตัววันนี้กับ แพนทีน
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะก็เป็นทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวด
ใช่ค่ะก็
นะฮะ
มาในธีม Pantene Flow คู่แท้ผมพริ้วเด้งสวย
ครับผมใช่
ใช่ค่ะก็อยากจะแบบให้ทุกคนใช้ทั้งแชมพูและ conditioner ค่ะหลายๆคนจะคิดว่าแบบแชมพูอย่างเดียวจบแต่จริงๆต้องใช้คู่กันค่ะเพราะว่าการสระผมอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอสำหรับการฟื้นบำรุงเส้นผมค่ะพวกเราก็เลยมาย้ำในสิ่งนี้
ครับ ใช่เหมือนเป็นแคมเปญที่จะแบบช่วยกระตุ้นให้คนเราใช้ดูแลเส้นผมกับหนังศีรษะมากขึ้นด้วยการใช้แชมพูแล้วก็ใช้ครีมนวดต่อด้วยโดยเฉพาะผู้ชายอย่างผมนี่แหละนะฮะก็ผู้ชายเราจริงๆก็ต้องดูแลเส้นผมให้ดีมากๆด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ใช้แชมพูแล้วก็ใช่ต้องใช้ครีมนวดต่อนะครับสุขภาพผมจะได้ดีดียิ่งขึ้นเข้าไปอีก
อืม ผู้หญิงด้วยค่ะ อือหือ อย่า
ญาญ่าเป็นไงฮะพรีเซนเตอร์น้องใหม่คนนี้
เหมาะมากจริงๆพี่ณอ่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ต้องฝากเนื้อฝากตัวใช่ไหมคะพี่แบร์
เออ
จริงๆพี่ณ
รุ่นพี่
เดชน์เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดปลายดีอยู่แล้วค่ะแต่เขาแบบ เขาwhat do you call it like มั่นคงมากๆในการดูแลผม
อืม
แบบเขาขยันอะ
เออ
ในเพื่อนผู้ชายทุกคนที่ย่ามีอะรู้สึกว่าพี่แบร์ดูแล ผมตัวเองได้ดีสุดเพราะเขาใช้ทั้งแชมพูและ conditioner จริงๆอยู่แล้วด้วย
ไม่คือเราเป็นผู้ชายเราใช้ product ในการทำงานเยอะไม่ได้ทั้งเจลสเปรย์เอยหรือว่า
อืม อ่าไม่ขี้เกียจใช่ไม่ขี้เกียจในการล้างอืม
จะเป็นพวกไอ้ผงโรยอะไรเงี้ยบางยกโคนอะไรเงี้ยบางทีแล้วบางทีแบบสระผมไม่เฉยไม่ได้ต้องใช้ครีมนวดด้วยนะฮะมันจะได้แบบเต็มที่เต็มสูตรเลยอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ผู้ชายบางคนอาจจะแบบโอ๊ยเสียเวลาใช้
ค่ะ
conditioner พี่แบร์
แต่ว่าจริงๆแล้วทั้งมลภาวะมลพิษที่เกิดขึ้นที่แบบว่าเส้นผมของเราต้องไปเผชิญเนี่ยมันก็เยอะมากๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลไว้ตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าเผื่อแบบมันเป็นปัญหาเช่นอาจจะขาดหลุดร่วงหรือว่าหัวล้านอะไรนะในอนาคตนี่ก็ช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลเส้นผมตั้งแต่ตอนนี้เลย
จริง จริงๆ ผมร่วงอ่ะเป็นปัญหาแบบโลกแตกมากเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆที่เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะอยากให้ทุกคนมาดูแลใช่
อืม อาหารการกิน ความเครียดอีกอะไรอีกเนาะ
อย่า ต้องเลือกสิ่งที่ดีต้องเลือกสิ่งที่ดี
นอนน้อยอีกมันมีผลกับเส้นผมตลอด
ค่ะ
อ่ะให้ทั้งคู่ได้ฝากหน่อยครับกับ
ผลิตภัณฑ์แล้วก็แคมเปญในครั้งนี้
ผลิตภัณฑ์นี้
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ แพนทีนนะครับผม Flowmate นะครับผมคู่แท้ผมเด้งสวยนะครับแคมเปญนี้ก็จะเป็นการรณรงค์นะฮะให้กับทุกๆคนนะครับผมดูแลสุขภาพผมและหนังศีรษะกันมากขึ้นด้วยการใช้แชมพูนะครับผมแล้วก็ใช้ครีมนวดด้วยนะครับผมเป็นคู่แท้ที่ต้องใช้ด้วยกันตลอดจะได้มีสุขภาพผมที่ดีและแข็งแรง
ค่ะตามที่พี่ณเดชน์พูดเมื่อกี้เลยค่ะครบถ้วนค่ะ
เอออ่ะวันนี้ไหนๆก็มาในธีมแบบเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ
เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ค่ะ
อ่ะ
ครับผม
พี่ขอถามย้อนงานหมากก่อนหมากฝากถามมาว่า ให้มาถามณเดชน์ว่าใส่ซองหมากเท่าไหร่
ใส่ ใส่สองเท่า เออ
มันด่าผมไปแล้ว
ทำไมฮะ
ยังไง
คือผมอ่ะรู้สึกว่าคือไปกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็ใส่ ไปแล้วไงฮะ
อ่า
อืม
ผมก็แบบว่าอยากได้ซีนหน่อยผมก็เลยว่าใส่ไปสัก100แล้วกัน
โอ้โห
แล้วก็ใส่20 บาท
เออ
แอบน่าเกลียดไปนิดนึงก็เลยใส่สัก100แล้วแบบฝันในใจว่าขอให้มันมาด่ากูขอให้มันมาด่ากูเถอะขอให้มันมาด่ากูเถอะอะไรเงี้ย
แล้วสรุปเป็นไงฮะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
แม่มึงใส่ซองให้กู100
แล้วเราบอกเขาว่าไง
ฮะ
แล้วบอกไง
ผมก็บอกว่าใช่ผมตั้งใจแหละแต่พี่จะได้มาทักผมทีหลังอะไรเงี้ย
เอ
อืม
อย่ารู้ไหม
ญาญ่าว่าไงฮะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งรู้ตอนนี้เลย
เออ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราไม่กลัวหรอว่าถ้างานเราแล้วเขาใส่มา
เออจะแกล้งอะไรอย่างงี้ขึ้น
โหพี่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราไปแบบอยู่ในฐานะของแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยผมว่าคือพี่หมากเขาก็แซวเฉยๆนะมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับผมอะไรเงี้ยก็ พี่หมากจะใส่20 บาทก็ได้ผมไม่ติด
ใส่เหรียญก็ได้ค่ะพี่
อะไรเงี้ย
เออแต่วันนั้นทั้งคู่ก็แบบ fulfill เหมือนกันเนาะ
วันนั้นสนุกมากวันนั้นสนุกมากแบบว่าก็ ดีใจแทนหมากกับคิมก็ถือว่าเป็นงานแต่งงานแบบว่า ครั้งที่3ครั้งสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยที่แบบทุกคนจะเต็ม
อ่า
ยาชอบใจ
ที่ entertain แขกด้วย entertain ตัวเองมีความสุขกับช่วงเวลานั้นด้วยเพราะญาติๆก็มาจากต่างประเทศกันเยอะอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าจัดงานเล็กๆแต่ดูจริงๆแล้วเป็นไงบ้างฮะ
เขาบอกว่าจัดงานเล็กๆเหรอคะ
งานเล็ก
ใช่เล็ก
คนกันเอง
มากอย่างนี้เลย
สถานที่เล็กๆเขาว่าไง
สถานที่เล็กๆดอกไม้น้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ๆยังไงฮะ
ก็ อบอุ่น
อืม
คนเยอะมากนะเล็กตรงไหนนะ
อาหารอร่อยมาก
อาหารอร่อยมาก
เออแต่พี่แบร์ก็ไปเต้นกับแม่พี่หมากนะ
อืม
ครับผมสายเอ็นครับ
เออ
เอ็นแม่มาตั้งแต่ทริปอิตาลีแล้วครับก็เต้นกับคุณแม่แล้วก็ครั้งที่แล้วก็ล่าสุดก็พาคุณแม่ไปเต้นด้วย
เออ
เข่า
อืม
ครับ
เป็นยังไงคะพี่
สักพักก็ผมก็เต้นเองแล้วครับ ไม่สนใครแล้วครับตอนนั้น
อ่ะ
อืม
งานเพื่อนสำเร็จเสร็จไปละมางานเราละตอนนี้เป็นไงฮะความคืบหน้า
ตอนนี้ก็ได้ ฤกษ์ใหม่ได้ช่วงเวลาใหม่อีกแล้วฮะก็นู่นแหละครับก็เดี๋ยวค่อยได้อะไรที่มันเหมาะเจาะ จังหวะดีๆเขาเดี๋ยวจะแจ้งทางพี่ๆทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อืม
แต่ปีหน้าไหม หรือว่าไปอีก
ปีหน้าไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่างานมันมีอะไรเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยมันก็เราเตรียมตัวอะไรกันไม่ทันจริงๆเราก็อยากรู้สึกว่าแบบเราอยากพร้อมแบบใส่ไอเดียได้แชร์กันทุกอย่างแบบในเรื่องของความคิดให้มันพร้อมจริงๆเราถึงจะเริ่มทำตรงนั้น
อันนี้เป็นฤกษ์สะดวกหรือว่าฤกษ์มูตาม
ก็เลิกสะดวกด้วยครับเลิกสะดวกด้วยเลิกบรรยากาศเลิกอุณหภูมิ
เดินสะดวกค่ะ
โอ้โห
เลิกฤด
ค่ะ
หลายๆอย่างเนาะ
ู
อากาศค่ะส่วนมากคืออากาศเลยค่ะ
มันเกี่ยวไปหมดอะครับใช่ครับ
อืม
แสดงว่าน่าจะอยู่แบบปลายปี
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาพวกวันแบบสำคัญอะไรอีกทีหนึ่งใช่
อื
อืม
มเป็นไงบ้างแบบดูแบบมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะงานอ่ะ
เออก็คือยังเรารู้แล้วว่าสถานที่หมายถึงว่า
อยู่ที่ไหน
ตำแหน่งที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของ
อืม
detail อะไรเงี้ยเรายังไม่ได้มีโอกาสได้แบบไปลงลึกอะไรกันเลยใช่
อ่าฮะ แต่จะจัดกี่รอบดีนะ
หมากสาม
ยังไม่รู้เลยครับ
หมากสามแล้วนะ
หมากสาม
มาสามอ่ะกี่ประเทศก็ได้
ไม่แน่ใจ
อ่ะ
ค่ะพี่แบร์
ผมว่าแต่น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าที่
อ๋อไปได้สาม
กะว่าจะคอปกะว่าจะ
บ้าน
บัส
ก๊อปเพื่อนล้วนๆเลย
เอ บ้านผมขอนแก่นนอร์เวย์นะครับแล้วก็ที่กรุงเทพที่แบบที่เราคิดไว้นะครับว่าอยากให้เป็นอย่างนั้น
อืม
ใช่แล้ว
เรียกว่าต้องทำงานหนักด้วยไหมเพราะว่า
ทำงานหนักครับเพราะเราต้องใช้เงินกันครับเพราะฉะนั้นก็
<laughs> เนาะ รับงานคู่ได้อีก
ตอนนี้ก็ทำงานหนักครับผม
เออ
นะครับแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายคือถ้าทุกอย่างมันมีเวลาแล้วมันไปลงโฟกัส detail นั้นน่ะแล้วมันพร้อมทุกอย่างมันก็จะสบายแล้ว
อืม
เนี่ย
เนี่ยตอนนี้เริ่มแชร์กันหรือยังคะว่าใครอยากได้แบบ
ก็
อ่าไอเดียแบบ
ไหนยังไงอะไรเงี้ย
มี
ไหน
ตอนนี้หลายอย่างเลยทั้งบ้านเอ่ยแชร์ไอเดียเรื่องบ้านกันเรื่องไวบ์งานแต่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเราก็เตรียมกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
เออ
แบบไอเดียนะแต่มันก็เปลี่ยนเรื่อยๆทุกเดือน
เออ
เออ
อ่าฮะ
ไม่ค่อยยังไม่แบบเหมือนเรายังไม่แบบ ไม่ฟันธงค่ะว่าอยากได้แบบไหนเป๊ะๆแต่ว่าพอจะใช่ไหมแบบ
อืม
พอจะ
ก็ส่งกันไปกันมา
อืมกันไปกันมา
แบบชอบอันนี้ชอบแบบนี้อยากได้แบบนี้ชอบนี้
แล้วมีแบบเห็นไม่ตรงกันบ้างไหม
คือเรายังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้มานั่งจับเข่าคุยกันจริงๆว่า
ค่ะใช่ใช่จริงๆเรายังไม่ได้นั่งคุยกันจริงๆอืม
เอาแบบไหนดีกันแน่อะไรเงี้ยคือมันก็ยังเป็นแบบความแบบเอ้ยชอบแบบนี้จังเลยบางทีที่ส่งไปให้น้องอาจจะเป็นแบบชอบแค่ตำแหน่งนี้จากในงานทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบแตกต่าง
อืม
คือตอนนี้ก็คุ้มกันอยู่
ไปแต่เราได้เรียนรู้จากของหมากกับคิมไว้เต็มที่มากๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
จริง
อืม
ครับเพราะสองคนก็ทำออกมาได้ดีมากๆมากๆมากๆเพราะฉะนั้นเราก็มีคุณครูไว้แล้วเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้ยากอะไรสำหรับพวกเรา
yeah
แต่เพื่อนๆเขาแบบเออเสนอแบบเออมาช่วยเราอะไรในด้านนู้น
ค่ะ
ต้องมาครับ
ด้านนี้เยอะขนาดนี้ไหม
ต้องมาเพราะเราก็ทำไม่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่ว่า เสนอครับ เขาต้องมาให้เราครับ
ของย่าคือแบบย่ารู้แล้วค่ะว่าเพื่อนเจ้าสาวมีใครบ้าง
เอ
แล้ว
อ๋อ
อ
คือตั้งแต่ตอนเนี้ยทุกคนช่วยแล้วเลยค่ะ
แล้ว
อ่า
ใช่ค่ะทุกคนแบบ like what do you need what do you need แบบทุกคนมาพร้อมมากอย่างเดียวที่ย่าได้แล้วสำหรับงานแต่งคือเพื่อนเจ้าสาวชุดเพื่อนเจ้าสาวและชุดเพื่อนเจ้าสาวค่ะ
อ่าฮะ เจ้าสาว อ่า
อ่าได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ประมาณกี่คนคะอยาก
เพราะ ของย่า7 คนค่ะ
เจ็ด
7-8 คนค่ะ 7-8 คนค่ะ
อืม อืมพี่แบร์เขาเคลมมาขนาดนี้แล้วฝั่งเราล่ะเพื่อนเจ้าบ่าวอะได้ยัง
เออฝั่งเพื่อนเจ้าบ่าวล่ะ
เดินไปพร้อมๆกันครับ
นี่ก็ได้แล้วใช่นี่ก็ได้แล้ว
เราเดินทางพร้อมๆกันผมก็มีกำหนดไปแล้ว
อืมชุด เราคิดยังย่าของเราอะ
ของหนูเองเหรอคะอืม
ชุดเจ้าสาว
ยังเลยใช่ไหม
ยัง
อย่าง
กี่ชุดดีเท่าที่แบบ
10เนอะเหรอ เปลี่ยนให้ตัวทะล็อกไปเลย
ก็ยังไม่คิด
ยังไม่คิด
<laughs> ยังไม่คิด
เปลี่ยนทุกเดือนจริงๆค่ะแบบ
มันมีอะไรเข้ามาแบบให้เราแบบเห็นใหม่เยอะ
คือย่าว่าปัญหาคือเราอะยังไม่รู้ว่าสถานที่จะเป็นยังไงค่ะ
อ่า
ก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะแบบจะโป๊ดีไม่น่าจะแบบมิดชิดไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
แต่ก็จะไม่ให้พี่แบร์เห็นก่อนแน่
ไม่ให้เห็นค่ะไม่ให้เห็นค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ๆอืมจะร้องไห้ไหมเนี่ยพี่แบร์
ไม่หรอก
ถ้าไม่ร้องในหญิงอย่างนี้เลย
เฮ้ย
หยิกให้ร้อง
<laughs>
หยิกให้ร้อง
เออก็รอดูต่อไปเนาะ
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
อินเสิร์ตก่อนนะ